8 สาขายอดฮิตของการจัดการธุรกิจ เมื่อเรียนสาขาเนี่ยก็จะได้แบบมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับการพัฒนาธุรกิจ อาจารย์ที่นี่เก่งมาก อาจารย์แต่ละคนนี่เป็นอาจารย์ที่จบมาจากสถาบันระดับโลกเนาะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องเรียนต่อไหนดีพบกับพี่เตยแล้วก็
แล้วพี่ท็อปครับ
<laughs> แย่งฉันพูดนะ
<laughs> ก็เป็นเรื่องที่น้องๆหลายคนถามเข้ามาเหมือนกันว่าแบบอยากเรียนเกี่ยวกับการจัดการธุรกิจอะไรพวกนี้สาขาเกี่ยวกับการจัดการธุรกิจมันก็มีเยอะเนาะเราจะเลือกเรียนสาขาอะไรดีแนะนำสาขาอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะมาดู8สาขายอดฮิตของการจัดการธุรกิจกันไปดูกันเลย
หลายสาขา สาขาแรกก็คือ
สาขาการจัดการธุรกิจครับซึ่งสาขานี้ก็จะเรียนแบบครอบทุกมิติเลยเนาะในการจัดการธุรกิจซึ่งจะเปลี่ยนมุมมองของน้องๆที่เรียนเนี่ยให้กลายเป็นมุมมองของนักธุรกิจเนาะเป็นได้ทั้งนักบริหารผู้นำองค์กรก็จะมีความสามารถรอบด้านเลยในด้านการจัดการธุรกิจเนี่ยต้องสาขานี้เลย
หลักสูตรนี้นะคะก็จะเรียนเกี่ยวกับการเข้าใจแล้วก็พื้นฐานภาวะการเป็นผู้นำนักบริหารที่เก่งทางด้านการคิดแล้วก็วิเคราะห์ค่ะแล้วก็การตัดสินใจด้วยฝึกฝนทั้ง hard skill แล้วก็ soft skill เนาะบางทีประนีประนอมกันการทำงานเป็นระบบการทำงานเป็นทีมแล้วก็การเจรจาการต่อรองค่ะก็สรุปง่ายๆสาขานี้นะคะเหมาะสำหรับใครที่อยากมีธุรกิจส่วนตัวก็คือเรียนทุกอย่างทุกแขนงเกี่ยวกับการทำธุรกิจเลย
คณะที่รู้กว้างเนาะใช่
ใช่หรือว่าอยากทำงานทางด้านการจัดการงานบริหารก็ต้องสาขานี้เลยค่ะ
ไปดูสาขาต่อไปก็คือสาขาภาวะผู้ประกอบการและนวัตกรรมนะครับสาขานี้เหมาะมากเหมาะมากๆกับน้องที่อยากสร้างกิจการใหม่ๆหรือว่ามีกิจการอยู่แล้วจากครอบครัวอยากเอามาต่อยอดเนาะเมื่อเรียนสาขาเนี้ยก็จะได้แบบมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับการพัฒนาธุรกิจโดยจะเน้นสำคัญมากก็คือการนำนวัตกรรมมาใช้ร่วมกับการบริหารจัดการธุรกิจที่ดีเนาะ
นวัตกรรมคืออะไรนะคะนวัตกรรมก็คือการคิดค้นสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้หรือว่าการต่อยอดสิ่งเก่าๆแล้วก็เพิ่มสิ่งใหม่ๆเข้าไปเนี่ยเขาก็เรียกว่านวัตกรรมด้วยเหมือนกันหลักสูตรนี้นะคะก็ตรงตัวเลยก็คือเหมาะสำหรับคนที่อยากริเริ่มสร้างธุรกิจหรือว่าต่อยอดธุรกิจจากครอบครัวที่มีอยู่แล้วค่ะต่อมากันเลยที่สาขาที่3ก็คือ
ใช่ สาขาการจัดการธุรกิจอาหาร
พูดมาขนาดนี้ก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องจากอย่างอื่นนอกจากอาหาร
สาขาของนักกิน
จะ
ล้อเล่น
และร้านนัก
<laughs> สาขานี้แน่นอนก็จะเกี่ยวกับอุตสาหกรรมหรือว่าธุรกิจอาหารโดยตรงเลยเนาะความรู้ที่ได้จากการเรียนสาขานี้ก็จะเป็นการบริหารจัดการการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับทั้งหมดก็เพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขันในระดับนานาชาติเนาะเพราะว่าอาหารเนี่ยก็คือไม่ได้ทำแค่ขายในประเทศก็คือแบบมีทั้งส่งออกหรืออะไรไปทั่วโลกเลยเรียนสาขานี้ก็เหมาะมาก
ก็หลักสูตรนี้นะคะจบไปแล้วเหมาะกับการทำอาชีพอะไรประกอบอาชีพอะไรก็จะเป็นได้ทั้งนักธุรกิจระดับเริ่มต้นสตาร์ทอัพขนาดกลางหรือแม้กระทั่งอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่เกี่ยวกับอาหารทั้งหมดเลยทั้งอุตสาหกรรมเกษตรกรอาหารก็ได้เหมือนกันผู้บริหารองค์กรขนาดใหญ่ที่เกี่ยวกับเกษตรแล้วก็อาหารนักวิจัยนักโภชนาการ
เป็นสาขาสำหรับคนที่สนใจเรื่องอาหารนะเนาะ
ใช่หรือว่ามีธุรกิจหรือประกอบอาชีพที่เกี่ยวกับอาหารเนี่ยเป็นสาขาที่ตอบโจทย์ตรงตัวที่สุดแล้วค่ะ
ใช่ และสาขาต่อไปก็คือสาขาทุนมนุษย์และการจัดการองค์กรครับนึกถึงเจ้าหน้าที่บุคคลใน บริษัทในองค์กรต่างๆคือจะมีเจ้าหน้าที่บุคคลอยู่แน่ๆใช่ก็ตามชื่อมันเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรบุคคลเนาะทรัพยากรบุคคลเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆสำหรับบริษัทหรือองค์กรหนึ่งองค์กรหนึ่งจะพัฒนาได้เนี่ยบุคลากรต้องเก่งถูกไหม
ฝ่ายบุคคล ใช่ค่ะ
อย่างเช่นประเทศจะพัฒนาได้เอ้ยไม่เอาดีกว่า
<laughs>
<laughs> สาขานี้สำคัญมากๆเพราะว่าบุคลากรเป็นอะไรที่เป็นทรัพยากรที่สำคัญเนาะที่จะขับเคลื่อนองค์กรไปสู่ความสำเร็จได้ดังนั้นการพัฒนาทักษะของบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นและสาขานี้ก็เรียนเกี่ยวกับสิ่งนี้เนาะ
HR หรือว่าฝ่ายบุคคลสมัยนี้เนาะไม่ได้ดูแค่คาดลามาสายเท่านั้นนะคะแต่ก็ดูถึงเรื่องการหาคนมาทำงานแล้วก็การจัดการองค์กรค่ะในการเรียน
อืม
HR นะคะส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางให้เป็นนักคิดวิเคราะห์นักวางแผนการประสานงานอะไรที่สำคัญที่สุดที่บางทีองค์กรใหญ่ๆที่มีคนที่ทำงานเยอะๆหรือว่ามีหลายๆฝ่ายเยอะๆที่ต้องทำงานร่วมกันเนาะแน่นอนว่ามันอาจจะเกิดมีการสื่อสารที่ไม่ตรงกันหรือการกระทบกระทั่งบ้างฝ่ายที่จะมาประนีประนอมเหตุการณ์ต่างๆก็คือฝ่าย HR นั่นเองค่ะ
ก็คือสำคัญมากเลยถ้าน้องคนไหนอยากทำเกี่ยวกับด้านเนี่ยก็คือสาขานี้เลย
ทุนมนุษย์และการจัดการองค์กร มาที่สาขาต่อไปนะคะ
<laughs> ก็คือสาขาการตลาดครับก็เป็นหนึ่งในสาขาที่รู้จักกันดีเลยแหละเพราะว่าแบบมีเปิดสอนอยู่หลายที่เนาะโดยสาขานี้ก็จะเกี่ยวกับการวิเคราะห์ลูกค้าการพัฒนาผลิตภัณฑ์การสร้างช่องทางการตลาดหรือช่องทางการขายใหม่ๆรวมไปถึงการสร้างแบรนด์ด้วยสาขานี้บอกเลยว่าถ้าเก่งมากๆเนี่ยหาตลาดเก่งสร้างแบรนด์เก่งจะเป็นแบบคนที่มีคุณค่ามากๆในองค์กรเป็น
คลิกเกมได้เลยอะ
ใช่แล้วก็ถึงไม่อยากทำงานแบบเป็นลูกจ้างก็สามารถประกอบธุรกิจส่วนตัวได้เพราะความสามารถในการหาตลาดเนี่ยเป็นอะไรที่สร้างธุรกิจได้ง่ายมาก
ใช่ค่ะก็สาขานี้นะคะเหมาะสำหรับใครที่ต้องการจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดมีพื้นฐานทั้งในเชิงทฤษฎีแล้วก็การลงมือปฏิบัติจริงนะคะส่วนใหญ่จบไปก็จะสามารถทำในด้านของการสร้างแบรนด์การวิจัยทางการตลาดการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคว่าตอนนี้เทรนด์ผู้บริโภคสนใจในสินค้าตัวไหนหรือว่าจะมีความแบบต้องการทางด้านอะไรเนี่ยก็สามารถวิเคราะห์ผู้บริโภคได้ซึ่งตัวนี้สำคัญมากๆการทำการตลาดในยุคดิจิตอลเนาะด้วยความที่ช่วงนี้เรากำลังเจอแบืบเราไม่มีทางรู้เลยว่าจะเกิดวิกฤตการณ์อะไรแบบนี้อีกทีเมื่อไหร่ฉะนั้น่
อืม ครับ อ ม ใช
การขายที่เป็นการเจอกันเนี่ยจะถูกค่อยๆ
disruption
ใช่ถ้าเกิดว่าเราไม่พัฒนาเนาะการทำการตลาดในดิจิตอลก็คือจำเป็นมากๆเลยยุคปัจจุบันนะคะรวมถึงในอนาคตด้วยสิ่งสุดท้ายที่น่าสนใจก็คือการค้าปลีกนั่นเองการค้าปลีกคือการค้าขายปกติเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ตำแหน่งงานในอนาคตนะคะสำหรับคนที่จบสาขานี้ครอบคลุมไปถึงตั้งแต่การเป็นนักการตลาดนักสื่อสารการตลาดนักสร้างแบรนด์นักวิเคราะห์ผู้บริโภคแล้วก็ที่ปรึกษาการตลาดในบริษัทใหญ่ๆค่ะ
ก็ถ้าสนใจอะไรเหล่านี้ก็สาขานี้เลยสาขาการตลาด
สาขาต่อมานะคะก็คือสาขา
สาขาการเงินสาขาที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราทุกคน
ถูกต้องที่สุด
<laughs> ก็สาขานี้นะครับก็จะเป็นสาขาที่นำความรู้เกี่ยวกับการเงินไปประยุกต์ใช้อะเนาะประยุกต์ใช้ในอะไรก็ประยุกต์ใช้ในทางธุรกิจเช่นการบริหารการเงินของบริษัทการลงทุนและการบริหารความเสี่ยงและการวิเคราะห์หลักทรัพย์
โดยการเรียนนะคะก็จะใช้แบบจำลองทางการเงินแล้วก็ซอฟต์แวร์ทางการเงินมาวิเคราะห์ค่ะส่วนใหญ่คนที่จบสาขานี้ไปนะคะก็จะประกอบอาชีพเป็นผู้จัดการกองทุนผู้บริหารความเสี่ยงแล้วก็นักวิเคราะห์หลักทรัพย์ค่ะ
อืม เป็นอาชีพที่รายได้ดีทั้งนั้นเลยเอาจริง
ใช่ ใช่ แต่ว่าก็จะถูกคาดหวังสูงเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่และสาขาต่อมาก็คือสาขาการจัดการและกลยุทธ์ซึ่งก็จริงๆก็เป็นสาขาที่แบบมีเป้าหมายเรียนไปเพื่อแบบกำหนดทิศทางขององค์กรเนี่ยเนาะ
อืม
โดยจะเน้นไปที่เน้นสำคัญวิธีการเพิ่มมูลค่าการสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันแน่นอนว่าแบบในธุรกิจต้องมีการแข่งขันกันนะเนาะและการที่จะทำให้องค์กรของเราได้เปรียบอะคือความรู้ที่ได้จากสาขานี้เลย
ใช่ ใช่ การวางกลยุทธ์ก็คือการวางว่าเอ้ยบริษัทจะทำยังไงต่อ จะมีแนวทางการขายแบบไหน จะโปรโมทสินค้ายังไง หรือว่าจะเปิดตลาดยังไงนะคะ อันนี้ก็คือการวางแผนกลยุทธ์ของแต่ละบริษัท
ใช่
ซึ่งก็จะไม่เหมือนกัน ส่วนใหญ่คนที่จบสาขานี้นะคะ ก็จะทำอาชีพเป็นตำแหน่งฝ่ายกลยุทธ์ขององค์กรนั้นเลย หรือว่าเป็นฝ่ายพัฒนาธุรกิจขององค์กรก็ได้นะคะทำตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาบริษัทก็ได้เหมือนกัน บางทีแบบรับเป็นจ็อบพิเศษเนาะอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ประจำก็รับปรึกษาไปเลย
อืม อ๋อ
ถ้าใครแบบเก่งๆกลยุทธ์มากๆ ใครนึกภาพไม่ออกลองคิดถึงพวกแบบ SME ตีแตก
ใช่ครับ
อาจารย์ธัญวัฒน์อะไรประมาณเขาเนี้ยพาดพิงชื่อนะคะ ประมาณนั้นก็คือช่วยวิเคราะห์กลยุทธ์นะคะ
<laughs>
หรือว่าทำระดับบริหารเลยก็คือคิดเองเลย
คิดเองวางแผนเอง
สาขาต่อมานะคะ เป็นสาขาที่คิดว่าส่วนตัวเนาะคิดว่ามันเป็นสาขาที่น่าสนใจมากในยุคปัจจุบัน เพราะว่าตอนนี้ทุกคนกำลังให้ความสนใจก็คือสาขา
สาขาการจัดการธุรกิจสุขภาพเป็นสาขาที่แบบตอนนี้ก็ต้องการเยอะเลยเพราะว่าธุร่กิจสุขภาพก็นึกถึงโรงพยาบาลนึกถึงอะไรอะเนาะแบบสาขาเนี้ยคือเป็นสาขาที่ออกแบบหลักสูตรมาเพื่อให้เข้าไปบริหารจัดการอุตสาหกรรมหรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับสุขภาพครบด้านทั้งหมดเลย
ใช ใช่ค่ะ
โดยในการเรียนก็จะเรียนเป็นภาพรวมอะเนาะแต่ว่าในปัจจุบันนะก็จะมีการปรับให้สามารถบริหารจัดการธุรกิจสุขภาพเนี่ยให้เข้ากับยุคดิจิทัลได้ด้วย
สำหรับคนที่จบไปนะคะเหมาะกับการทำอาชีพอะไรก็จะเป็นผู้ประกอบการทั้งที่เกี่ยวกับสุขภาพเนาะทั้งเป็นสตาร์ทอัพ SME ธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางหรือแม้กระทั่งอุตสาหกรรมสุขภาพขนาดใหญ่ค่ะ
อืม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสาขาเกี่ยวกับการจัดการธุรกิจที่น่าสนใจอะเนาะเพิ่มเติมให้สำหรับน้องคนไหนที่กำลังเรียนอยู่คณะอื่นสาขาอื่นหรือว่าเรียนจบมาแล้วเงี้ยแต่ว่าแบบสนใจอยากเรียนต่อคณะเหล่านี้
ในระดับปริญญาโท
ในระดับปริญญาโทและยังไม่รู้ว่าจะหาเรียนสาขาเหล่านี้ที่ไหนก็คือทุกสาขาเนี่ยสามารถเรียนได้ที่วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดล
College of Management Mahidol University ค่ะ หรือ cmmu นะคะ
ที่นี่ครบเลยเนาะมีทั้งหลักสูตรไทยทั้งหลักสูตรนานาชาติให้เลือกเรียนเลย
ก็สำหรับใครส่วนใหญ่ที่เลือกเรียนปริญญาโทเนาะไม่รู้ว่าเป็นส่วนน้อยหรือส่วนใหญ่ที่จะเป็นการเรียนปริญญาโทแบบเพียวๆเลย คือไม่ได้มีการทำงานควบคู่ไปด้วย หรือบางส่วนที่มีการทำงานควบคู่ไปด้วยอาจจะเป็นแบบ8โมงถึง5โมงเย็น4โมงเย็นทำงานประจำแล้วก็อาจจะมีการเรียนปริญญาโทในภาคค่ำหรือว่าเรียนในช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือเวลาในการเดินทาง
อืม ครับ
หลายๆคนอาจจะเคยเจอเนาะบางทีแบบรถติดในกรุงเทพ2กิโลแต่รถติดอยู่บนถนนประมาณแบบครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยมันเสียสุขภาพจิตมากนะคะวิทยาลัยการจัดการมหิดลเนี่ยก็ตั้งอยู่บนถนนวิภาวดีห่างจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแค่3กิโลเมตร
อื
มีรถตู้รับส่งเรียบร้อยเดินทางสะดวกง่ายมาก
3 กิโลเมตร
แล้วก็ถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกนะคะ ห่างจากห้างสยามพารากอนแค่ 5 กิโลเมตรเท่านั้น ยังไม่พอห่างจากเซ็นทรัลลาดพร้าวแค่ 6 กิโลเมตร ก็คือเรียกได้ว่าอุดมสมบูรณ์ ใครที่หิวหิวแล้วบางทีเรียนเหนื่อยทำงานเหนื่อยก็สั่ง Delivery มาส่งได้นะคะเรียกได้ว่าอุดมสมบูรณ์ทั้งด้านของอาหาร
อืม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
การเดินทางทุกอย่างก็สะดวกสบายมากเหมาะสำหรับใครที่ต้องการจะเรียนปริญญาโทที่นี่ค่ะ เดินทางง่ายมาก
เพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าทำไมต้องเรียนที่ cmmu นะเพราะว่าที่อื่นมันก็มีเยอะเหมือนกันแล้วทำไม cmmu ถึงควรจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีในการเรียนต่อเนื่องจากการเดินทางแล้วเนี่ยสำคัญเลยคือที่เนี่ยมีความเป็น
ใช่
international ก็คือจะทำให้ได้ภาษาอังกฤษแน่นอนว่าถ้าเรียนหลักสูตรอินเตอร์เนี่ยโอ้โหภาษาอังกฤษที่นี่ก็คือถือว่าอยู่ในระดับที่ดีมากเลย
ใช่ด้วยความที่เรียนอินเตอร์ด้วยเนาะก็ได้ฝึกภาษาไปด้วย แล้วก็สำคัญมากสำหรับใครที่เรียนเกี่ยวกับการจัดการธุรกิจ ด้วยความที่มันเป็นภาพลักษณ์ขององค์กรเนาะต้องมีการประชุมต่างประเทศหรือได้มีการแบบทำประชาสัมพันธ์
อืม
หรือว่าทำงานที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษเนี่ยจำเป็นมากๆสำหรับการทำงาน แล้วก็ในชีวิตประจำวันค่ะ
อย่างที่สองต่อมาก็คืออาจารย์ที่นี่เก่งมากอาจารย์แต่ละคนนี่เป็นอาจารย์ที่จบมาจากสถาบันระดับโลกเนาะแล้วก็มีงานวิจัยมีผลงานรองรับเยอะมากแน่ใจได้เลยว่าได้เรียนกับอาจารย์ที่เก่ง
ด้วยความที่อาจารย์ทุกท่านนะคะ จบจากมหาวิทยาลัยระดับโลกแล้วเนี่ย จริงๆแล้ววิทยาลัยการจัดการของมหิดลหรือว่า Business School ของที่นี่นะคะ ติด top 5% ของโลก คือเจ๋งมากๆคือเรียกเต็มๆแล้วก็คือเป็น
อืม
top 5% of Business School worldwide เจ๋งมากๆ คือหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะด้วยความที่แบบเราอาจจะไม่ได้ประชาสัมพันธ์เยอะเนาะที่นี่คือติด 5% ของโลก
ใช่
สุดยอดมาก ๆ ค่ะ แล้วก็การเรียนที่นี่ที่เด่น ๆ อีกนะคะ ก็จะมีการเรียนแบบ practical learning active learning design thinking รวมไปถึงมี job fair ช่วยหางานไปอีก
อืม
คือมี job fair ของวิทยาลัยโดยตรงเลยนะคะ
อืมก็จบในตัวเลยสิ่งที่สำคัญมากๆเหมือนกันของการเรียนปริญญาโทก็คือ connection นะเนาะ
ถูกจริง ๆสำคัญมาก
connection ซึ่งที่นี่ก็มี connection รุ่นพี่รุ่นน้องที่ค่อนข้างจะแน่นเลยต้องบอกว่าแน่นเลยในวงการธุรกิจเนี่ยก็คือถ้าน้องเข้ามาเรียนเนี่ยไม่ต้องเหงาเลยว่าจะตัวคนเดียว
ใช่ค่ะ แล้วก็พวกรุ่นพี่ที่จบไปเนี่ยก็คือทำงานสำคัญแล้วก็อยู่ในระดับสูงของการบริหารทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่
ก็ปรึกษาได้
ใช่ ใช่สุดท้ายก็คือภาพลักษณ์ของวิทยาลัยการจัดการมหิดลเนาะก็คือมีภาพลักษณ์ที่มีความ international อ่ะมีความแบบสากล
ด้วยความที่ top 5% น่ะ มันทำให้ทุกอย่างมันดูแบบเจ๋งไปหมด
ใช่ใช่ ใช่
โปรไฟล์ดีว่างั้น
ก็เป็นตัวเลือกสำหรับคนที่อยากเรียนเกี่ยวกับการจัดการธุรกิจที่ดีมากๆอีกที่หนึ่งในประเทศไทยเลยเนาะ
ใช่ค่ะ จริงๆ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ 8 สาขาเกี่ยวกับด้านการจัดการธุรกิจมีอะไรบ้าง แล้วก็ที่ไหนน่าเรียนเนี่ยเราก็ได้บอกไปหมดแล้วเนาะใครที่มีคำถามสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะที่พี่จะมาตอบเนาะแล้วก็อย่าลืมฝากกด
ใช่ ไลค์ ติดตาม
โอ้ใช่ เพราะว่าคลิปนี้เราจะไปลง YouTube สำหรับใคร่ที่อยู่ใน
ใช
YouTube นะคะ แล้วก็อยากเห็นพี่เตยพี่ท็อปมานั่งพูดคุยเมาส์มอยกันเนี่ย
เอ่อ
ยังมีอีกหลาย ๆ เรื่องที่น่าสนใจในช่อง YouTube ของเรานะคะ ก็ฝากกด Subscribe ติดตามช่องเรียนต่อไหนดีไว้ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย